ขอบคุณที่ชวนฉันมาเที่ยวนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วอ่ะ ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
เออจะกลับแล้วเหรอครับนี่ยังเช้าอยู่เลยนะ
อืม ก็คงต้องกลับแล้วแหละ พ่อแม่ฉันไม่อยากให้กลับบ้านดึกอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของร้านก่อนนะครับว่ายังมีรถกลับเข้าเมืองหรือเปล่า
ค่ะ
<coughs> เออพี่ครับไม่ทราบว่ายังมีรถที่กลับเข้าในตัวเมืองอยู่ไหมครับ
มีครับ
ผมครับ
ครับยินดี
อืมแย่จังพี่เขาบอกว่าไม่มีแล้วอ่ะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันลองไปถามพี่เขาดูอีกที พี่คะ ไม่ทราบว่ายังมีรถเข้าเมืองอยู่ไหมคะ
มีครับ
ไม่มีจริงๆด้วยอ่ะ ทำไงดี พ่อแม่ฉันต้องบ่นแน่ๆเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรนะคุณไม่ต้องกลัวหรอกอยู่กับผมเนี่ยปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ
โอเคค่ะ
งั้นเรานั่งดื่มเย็นๆแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินเผื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีรถกลับเข้าเมืองก็ได้นะ
แต่ว่าฉันดื่มไม่เป็นอ่ะ ดื่มแค่แก้วเดียวก็เมาแล้วว่ะ
เหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมไปถามพี่เขาให้นะว่ามีเครื่องดื่มอย่างอื่นที่ไม่ใช่เบียร์ไหม เออพี่ครับที่ร้านมีเครื่องดื่มอย่างอื่นที่ไม่ใช่เบียร์ครับ
มีครับ
อ๋อครับ เฮ้ยไม่มีอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันลองไปถามพี่เขาดูอีกทีละกัน พี่คะ ที่ร้านมีเครื่องดื่มอย่างอื่นนอกจากเบียร์ไหมคะ
มีครับ
ไม่มีจริงๆด้วยอ่ะ งั้นดื่มก็ได้แต่นิดเดียวพอนะ
ได้ครับ พี่ครับเอาสองกระป๋องนะครับเดี๋ยวผมนั่งรอที่นี่นะขอเย็นๆหน่อยเดี๋ยวนะครับ บรรยากาศดีนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วร้านผมมีน้ำเปล่านะครับถ้าน้องไม่อยากดื่มเบียร์สามารถดื่มน้ำเปล่าก็ได้นะครับ แล้วก็รถที่จะเข้าในตัวเมืองก็มีเหมือนกันครับกำลังจะออกเลยด้วยนี่ฝนก็ตกแล้วต้องรีบลงดอยนะครับเดี๋ยวจะลงลำบาก
อ๋อ พี่เขานี่บริการดีเป็นกันเองมากเลยนะคะเนี่ย เขาเห็นว่าเรานั่งดื่มกันสองคนกลัวว่าเราจะเหงาไง เขาก็เลยมาดื่มเป็นเพื่อน มามาพี่
โอ้ เฮ้ยชนชนชน
ชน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 
เฮ้ยพี่ใจดีป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชนมาพี่เอาชน
มาพี่ชนชน
ขอบคุณนะครับพี่มา
ขอบคุณค่ะ
มีน้ำใจนะพี่เนี่ย อ้าวร้านพี่อร่อยนะ
อะไรของพวกมึงสองคนวะเนี่ย โอ้ขโมยสั่งโค้ก ไปเปิดห้องเลยอย่างเงี้ย
มีไหมครับ
เต็มแล้ว ไม่มี รถกลับก็ไม่มี ไม่มีน้ำก็ไม่มีแล้วไม่มีสักอย่างแล้วยกให้มึงเลย
เอ้ามีเหรอครับ
กูบอกไม่มี
คุยกันก่อนสิ
คอยดูนะฉันจะหาคนใหม่ที่ดีกว่านายให้ได้เลย
เอาสิถ้าแน่จริงอ่ะก็หายได้ตอนนี้เลย
นายคิดว่าฉันหาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมึงเหยียบตีนกูอยู่เนี่ย
นี่พี่ตอนนี้พี่โสดปะ
อย่าว่าแต่ตอนนี้เลยครับคุณดูสภาพผมสิผมคงต้องโสดแบบนี้ไปอีกนานเลยครับ
งั้นเรามาเป็นแฟนกันไหม
ฮะ เฮ้ย มันเร็วไปไหมอ่ะเราเพิ่งเจอกันแค่เมื่อวานเองนะยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยอ่ะอีกอย่างผมไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้นนะครับ
งั้นไม่เป็นไรฉันไปหาคนอื่นก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับ ผมยอมใจง่ายเพื่อคุณก็ได้ครับ <laughs> แต่ผมมีเรื่องอย่างหนึ่งที่อยากจะขอคุณนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดเรารักกันแล้วคบกันแล้วเนี่ย คุณห้ามบอกเลิกผมนะครับจะได้ไหม
นี่แฟนใหม่ของฉัน
สวัสดีครับแฟนเก่าของแฟนใหม่ <laughs> ผมแฟนใหม่เขาเอง
ไอ้จมูกโตเนี่ยนะแฟนใหม่เธอ หน้าอย่างกับกบภูเขาป่วย
แล้วไงอ่ะคอยดูนะฉันจะรักเขาคนเดียวจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของฉัน
เฮ้ยที่รักเบาได้เบาสิ <laughs> เขาเขินนะคนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิต
พอเถอะนะที่รักพอแค่นี้เถอะนะเราคืนดีกันนะ
ขอโทษเขาก่อนสิ
เขาขอโทษนะที่รักดีกันนะ
โอเค เขาอยากกินชาบูนะ
ได้เลยจ้ะไม่มีปัญหา
เฮ้ย เมื่อกี้ผู้คนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิตอยู่เลยอะ The Classic ไหนบอกว่าจะไม่บอกเลิกกันไง ทำแบบเนี้ย มันบั่นทอนหัวใจรู้ไหม หัวใจฉันเจ็บปวดรวดร้าวเดินผ่านต้นรักนั่งพักต้นแคคิดถึงแทบแย่ทั้งแคทั้งรัก